เราก็เห็นตลาดหุ้นจีนในบางช่วงเวลาฟื้นตัวขึ้น ฟื้นตัวได้ระยะสั้นๆบ้าง บางช่วงที่ฟื้นตัวก็เป็นระดับสัปดาห์ ทุกครั้งที่มีการฟื้นตัว เราก็มีความหวังว่า มันจะต่อเนื่องนะคะ ซึ่งมาถึงวันนี้ต้องเรียนว่ายังไม่มีความต่อเนื่องในการฟื้นตัวที่ที่เป็นการฟื้นตัวในในตลาดที่ดูว่าจะยั่งยืนนะคะ พร้อมๆกับการที่ เมื่อผลเลือกตั้งของอเมริกาออกมา แล้วเป็นชัยชนะของคุณทรัมป์และพรรครีพับลิกันสำหรับเศรษฐกิจจีนแล้วก็เป็นที่เชื่อกันว่า นโยบายของคุณทรัมป์น่าจะมุ่งเป้าไปที่จีน รวมทั้งถึงแม้ว่าคุณทรัมป์และรัฐบาลใหม่จะเริ่มทำงานจริงจังกลางมกราปีหน้า แต่วันนี้ตลาดตอบรับไปแล้วค่ะ ตลาดตั้งคำถามแล้วว่าถ้านโยบายอเมริกาเป็นแบบนี้จีนจะกระทบยังไง อะไรคือมาตรการที่จีนจะตอบรับหรือเรียกได้ว่าตอบโต้นะคะ
ปัญหาของเศรษฐกิจจีนนะครับหลักๆนี้คือปัญหาความเชื่อมั่นนะครับหัวใจจริงๆมันอยู่ที่ภาคอสังหาริมทรัพย์ไม่ฟื้นแล้วก็คนจีนทุกคนเนี่ยความมั่งคั่งของเขาอยู่ในภาคอสังหานะครับเขามีบ้านที่ปักกิ่งราคาบ้านตกนี่เขาก็รู้สึกความร่ำรวยเขาลดลงก็เข้าโหมดรัดเข็มขัด นะครับแข่งกันออมเงิน ไม่จับจ่ายไม่ใช้สอยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเป็นวงจรเศรษฐกิจขาลง เพราะว่าคนไม่ใช้จ่ายเงินธุรกิจก็ลดกำลังการผลิตลดการลงทุนนะครับสุดท้าย มันก็เลยเป็นจุดที่เอ๊ะทำไมเศรษฐกิจจีนไม่ฟื้นสักที ศักยภาพของเศรษฐกิจจีนเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับสองเรื่องครับเรื่องหนึ่งก็คือการพัฒนาเทคโนโลยีสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองจีนตอนนี้เนี่ยนะครับคือการถ่ายเงินจากภาคอสังหาจากภาคโครงสร้างพื้นฐานไปสู่ภาคเทคโนโลยีใหม่เพราะว่ารัฐบาลจีนมองว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญต่อความมั่นคงสำคัญต่อการแข่งขันทางมหาอำนาจกับสหรัฐนะครับประเด็นที่สองของจีนก็คือเรื่องความได้เปรียบเรื่องขนาดของตลาดก็คือสเกลมาคือมาของตลาดจีน ซึ่งทำให้เขาได้เปรียบในภาคการผลิตแต่ก็ทำให้จริงๆแล้วเขามีศักยภาพของภาคการบริโภคนะครับ ผู้บริโภคจีนนั้นจริงๆแล้วเราบอกว่าเงินเก็บสูงนะครับเพียงแต่ตอนนี้ไม่มีความมั่นใจที่จะใช้เงิน ถ้าทรัมป์ทำ full scale trade war เนี่ย มีโอกาสนะครับ ท่านจะไม่ได้ได้ยินตัวเลข ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับท่านจะได้ยิน สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ สงครามการค้าเนี่ยทุกคนเจ็บหมด แต่ว่าไอเดียของทรัมป์ก็คือจีนเจ็บมากกว่า